ผมถามคุณผู้ฟังครับว่า Predator ภาคนี้มีการประกาศออกมาแล้วว่าหนังจะแหกขนบ Predator ครับ แหกขนบยังไง ผมย้อนแบบนี้ครับ Predator ตั้งแต่ภาคแรกเป็นต้นมานะครับ ที่อาร์โน ชวาชเนเกอร์แสดงนำนะ แล้วก็เรื่อยมาจนถึง Predator 2 หรือว่าพวก versus Alien นะครับ Predator The Predator การ reboot remake กี่รอบก็ตามเนี่ย ทุกครั้งหนัง Predator หนึ่งในจุดขายหลักคือความโหดครับ โหดมาก โหดระดับภาคแรกผมจำได้ ยิงกันตัวทะลุเลยนะครับ แล้วก็เป็นหนังโหดที่ดูตอนเด็กแล้วตกใจว่า โอ้โหโหดเบอร์นี้เลยเหรอวะ ดึงแบบหัวออกแล้วก็ทั้งหัวทั้งกระดูกสันหลังทะลุออกมาเลยนะครับ ดังนั้นความโหดกับความเห็นจะจะตาแบบนั้นเนี่ย คือเอกลักษณ์ของหนังชุด Predator ครับ จึงทำให้หนังชุด Predator เนี่ยครองเรท R มาโดยตลอดตั้งแต่ก่อนปี 1980 ตั้งแต่ช่วงปี 1980 นะครับ ตั้งแต่ภาคแรกมาจนถึงภาคสุดท้าย Prey เนี่ยก็ยังเป็นเรท R อยู่เลยครับ แต่ภาคล่าสุด Predator Badlands กำลังจะเข้าฉายและมีการประกาศเรทเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งการประกาศเรทที่ออกมาทำให้แฟนๆ Predator ตกใจนิดหน่อย เพราะหนังได้เรท PG-13 สำหรับผมเนี่ยถามว่าเป็นไรไหม ผมไม่เป็นไรเลยครับ ผมเองเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่าความโหดกับความสนุกของหนังเนี่ยมันเป็นสมการที่แปรผันตรงซึ่งกันและกัน หลายเรื่องโหดแทบตายแต่ไม่สนุกเลยไม่ได้เรื่องเลย และความโหดที่ว่าก็เลอะเทอะและไร้สาระด้วยซ้ำไป ในขณะที่บางเรื่องเนี่ยไม่ได้โหดแบบเห็นจะจะตาจนต้องได้เรท R เป็นแค่เรท PG-13 แต่สิ่งที่เราได้ดูอยู่กับจินตนาการที่เขาเลยไปต่อยอดเอาเองในสมองเนี่ยมันก็โหดซะยิ่งกว่าหนังเรท R บางเรื่องด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นสำหรับผมเนี่ยเรทกับไอ้ความกำหนดความโหดมาเนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบนั้นสักเท่าไหร่ครับ แต่ทำไมจู่ๆ Predator Badlands ถึงทำออกมาเป็นเรท PG-13 คราวนี้เนี่ย PG-13 เนี่ยทางสตูดิโอตั้งใจครับ เพราะเขาคิดว่าอยากจะทำให้ Predator ภาคนี้เนี่ยกระจายเปิดตลาดไปสู่กลุ่มแฟนคลับที่กว้างมากยิ่งขึ้นครับ แต่แฟนๆบางส่วนก็กังวลนะครับ ว่ามันจะกลายเป็นการไปลดความโหดที่มันเป็นเอกลักษณ์เก่าๆของหนัง Predator หรือเปล่านะครับ ตัวอย่างหนังภาคใหม่เนี่ยมีการทำให้เราเห็นว่าตัวหนัง Predator ภาคนี้เนี่ยจะไม่ได้เน้นความโหด แต่จะเน้นไปด้วยเรื่องของการผจญภัยและออกจะดูเป็นแฟนตาซีไซไฟมากกว่าจะเป็นหนังที่ออกทาง Horror Thriller เหมือน 3-4 ภาคที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเนื้อเรื่องคราวนี้ก็จะไม่ได้ไปจับที่ตัวกลุ่มตัวละครที่เป็นมนุษย์ละ แต่ว่าจะไปจับที่ตัวละครที่ชื่อว่า Dex นะครับไอ้ Predator ตัวใหม่ที่มันเป็น Predator วัยรุ่น แล้วคราวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Predator นี่แหละเป็นตัวเอกเป็นครั้งแรกนะครับ เรทที่ประกาศออกมา ส่งผลต่อความรู้สึกคนดูมากน้อยขนาดไหน เห็นว่าเป็น PG-13 และไม่อยากดูไหมสำหรับผมไม่ครับ แต่ต้องบอกไว้ว่าภาคแรกมาเขาโหดจริงโหดจังนะครับ โอ้โหไอ้ลูกน้องอาโนแต่ละตัวที่ตายเนี่ย ตายโหดๆทั้งนั้นครับ ตายโหดๆทั้งนั้น คราวนี้ออกมาจะเป็นอย่างไรเอารอติดตามก็แล้วกันนะครับว่า Predator Badlands จะออกมาน่าสนใจขนาดไหนครับ